สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้อยู่ที่ในส่วนของการแนะนำในการจัดทีมเบื้องต้นเล่นได้ยาวๆนะครับเดี๋ยวไปตามได้คลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมไม่ผ่านในส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ที่หน้าช่องนะครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับผมไปรับชมคลิปไปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Topup Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นะครับมีแพ็คต่างๆนะครับให้เติมอย่างมากมายนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะฮะแล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Topup Center นะครับปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของแนวทางนะครับการจัดทีมเบื้องต้นนะฮะที่เล่นได้ยาวๆเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะยันไปถึง late game เลยนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าใจระบบเกมนะครับหรือนะครับคนที่เล่นแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจในบางส่วนนะฮะก็สามารถรับชมคลิปนี้กันไปพร้อมกันได้เลยนะฮะในส่วนของการจัดทีมเนี่ยขอเกริ่นก่อนเลยแล้วกันนะครับปกติเราจัดทีมใช่ไหมเราจัดทีมเล่นเนี่ย หลักๆก็จะเน้นเป็นตัวโปเกมอนเป็นทีมธาตุนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นทีมผสมแหละนะเข้าใจอยู่ สุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าโปเกมอนที่เราได้มาตอนแรกเนี่ยนะครับจากบัตรฟักไข่เนี่ยมันเป็นตัวอะไรใช่ไหมฮะ ก็ก่อนหน้านี้ก็เลยทำคลิปแนะนำกันไปแล้วนะฮะในส่วนของการจัดทีมเนี่ยหลักๆก็คือเราก็จัดทีมนะครับเอาไปเล่นพวกดาบโจรภัยเอาไปตีบอลโลกนะฮะตอน2 ทุ่มใช่ไหมแล้วก็ตีวุ่นวายนะครับตอน3 ทุ่มหรือจัดทีมเอาเล่น PVP ก็ตามนะครับสุดท้ายแหละนั่นแหละก็ขึ้นอยู่กับเทพตัวแรกนะครับเทพตัวแรกเนี่ยจะเป็นเทพที่ ชี้ชะตา ID เรานะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ตัวที่ต้องการก็รีทิ้งเลยลบทิ้งเลยก็มีนะครับ โอเคแต่สำหรับแอดมินเนี่ยยังไม่เคยลบนะครับคือได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะฮะ โอเคเรามาดูในส่วนของการจัดทีมเบื้องต้นกันนะฮะถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในส่วนของการเล่นนะฮะ อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ12นะครับเป็น ID ที่ผม สมัครครั้งแรกตั้งแต่7 ปีที่แล้วนะครับก็เอาไว้รีวิวนะฮะปกติเนี่ยนะครับ ตอนเราเล่นจัดตัวครั้งแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยถ้าได้ตัวที่ดีนะจากบัตรฟักไข่เนี่ยเอามาเล่นเริ่มต้นได้อย่างสบายเลยถามว่าที่ได้จากฟักไข่เนี่ยมีตัวไหนบ้างเนาะ มีโลเวต้าเนี่ยเล่นได้นะครับที่ได้จากบัตรฟักไข่นะฮะหนึ่งเลยนะ เดนซี่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเอาออกไปยังนะครับ แต่ก่อนมันเคยได้อยู่แล้วก็ จะเป็นเอ็มลิสเนี่ยเล่นได้นะครับ เป็นตัว support เลจิกิกัสอันนี้ 50-50 มาชิบูนี่เจอบ่อยมาก อันนี้ผมว่าไม่แนะนำนะฮะ แล้วก็มีพวก ตัวไหนกัน ที่มาเล่นด้วยกันได้เนี่ยเดนจูโมคุอย่างเงี้ย แต่ก็เดนจูโมคุก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปได้นะครับ ในส่วนของคลิปโปเกมอนที่สุ่มจากแบบพระไข่ เคยทำคลิปนะครับ แนะนำแล้วก็อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะฮะ คราวนี้เนี่ยนะครับถ้านะครับตัวที่บอกว่าดีๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ผมให้ดูก่อน หลักๆเลยถ้าได้มาเป็นตัวเนี้ยถือว่าเล่นเป็นทีมได้เลยนะครับ ก็คือกราดอนเนี่ยแหละกราดอนจะเป็นตัวแรกนะครับที่เราเล่น เป็นทีมไฟแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นวิทินี่นะครับวิทินี่เนี่ยก็คือเล่นผ่านด่านได้โคตรดี 2 ตัวเนี้ยนะครับถ้าเกิดใครได้เนี่ยคือเล่นได้ยาวๆเลยนะไม่ใช่ว่าเล่นได้แค่กลางเกมคือเล่นได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าผ่านด่านอะไรค่อนข้างดีนะครับตอนเราจัดทีมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมอันนี้เอาประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกัน ทีม basic เลยนะครับ หลักๆเราก็จะมีลิซาดอนใช่ไหม นี่หลักๆเราจะเล่นเป็นอย่างเงี้ยลิซาดอน นี่หลักๆเราจะเล่นเป็นลิซาดอนกันก่อนนะครับ อย่างเงี้ยเล่นลิซาดอนไปก่อนนะ หรือไม่ก็นะครับบางคนก็กดฟักไข่ได้เซเลบีอย่างเงี้ยเนี่ยก็เล่นกันแบบนี้แบบเรื่อยๆนะฮะหรือไม่ก็ได้เป็นกราดอนนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยเล่นกันต้นเกมอีกตัวนึงนะครับ ก็จะเป็นวิทินี่นะครับหรือเครดิโออะไรเงี้ยนะครับเล่นผสมผสมไปก่อนนะครับ ซึ่งนะฮะในส่วนของ เซเลบีนะครับเซเลบีเนี่ยเขาจะมี skill ในส่วนของการเปิดโล่อมตะนะครับ เด้งเลือดล้างสถานะ debuff อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะครับสำหรับตัว support เริ่มต้น ถ้าเกิดว่าได้มาตอนช่วงแรกเนี่ยจะเล่นผ่านด่านได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็แนะนำให้จัดประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นพวกกราดอนอะไรก็ได้นะครับเล่นผสมแบบนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยเล่นแบบเนี้ยตอนช่วงแรกเล่นกันแบบนี้เลยนะฮะ เล่นกันอย่างนี้จริงๆนะครับ ไล่เล่นไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของกราดอนเนี่ยก็จะเป็นตัว buff ธาตุเนาะก็สามารถเปิดเป็น buff ธาตุไฟได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งเสริมให้กับลิซาดอนทำให้ damage แรงขึ้นนะพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ส่วนวิตินี่เนี่ยคือผ่านด่าน แทบจะ 100%เพราะว่าเขามี skill กลุ่มทุกธาตุส่วนเครดิโอเนี่ยที่เป็นม้านะครับ ไอ้ม้าเขานะครับที่เป็นม้าน้ำนะ มันก็จะให้ในส่วนของการเปิดโล่นะครับการเพิ่มเลือดแล้วก็ damage ที่ค่อนข้างดีนะครับพอเล่นไปสักพักหนึ่งนะพอเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็จะมีการจับเทพในเขตจับ ปกติพอเราจับเทพในเขตจับเนาะเราก็จะมีการ เปลี่ยนทีมกันเล็กน้อยนะครับผม พอเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนทีมระหว่างทางนะครับ ก็จะเป็นพวกอาจจะเอา เซเลบีออกนะครับ อาจจะไปเอาไปจับพวกเลจิไอมาเล่นนะครับ เป็นตัวแท้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยไล่ไปนะครับ เนี่ยตอนที่ผมเล่นผมก็เล่นประมาณนี้นะฮะเนี่ยไล่ไปประมาณนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยพอจุดเปลี่ยนนะครับ จุดเปลี่ยนตอนจัดทีมรอบ2เนี่ยนะครับ ผมก็ได้อาร์ซิอุสมา ตอนนั้นนะเล่นเป็นอาร์ซิอุสเนาะ ซึ่งอาร์เซอุสเองเนี่ยนะครับก็ จะสามารถนะครับเปลี่ยนธาตุได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นทีมแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะมีเป็นอาร์เซอุส เลจิไอนะครับแล้วผมก็ตรงนี้ครับจะเปลี่ยนเป็นเซเลบีผมจะเล่นแบบนี้นะครับ เนี่ยจะเล่นแบบนี้นะครับ ตอนที่ผมเล่นนะ ก็จะมีเลจิไอนะครับไปจับเลจิไอในเขตจับเนาะแล้วก็เปลี่ยนไปเล่นอาร์เซอุสตอนนั้นสะสมเซชิปได้200ก็เรียกอาร์เซอุสมาแต่เซเลบีเนี่ยยังอยู่นะฮะคราวนี้เนี่ยอาร์เซอุสเนี่ยนะครับ มันจะ แตกต่างนะครับจากเดิมนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของอาร์เซอุสเองเนี่ยสามารถที่จะใส่แผ่นธาตุได้นะครับในส่วนของแผ่นธาตุเนี่ยที่แนะนำนะให้เล่นคู่กับเลจิไอกับเซเลบีเนี่ยแนะนำมีอยู่2แผ่นธาตุก็คือแผ่นธาตุน้ำกับน้ำแข็งที่นิยมเล่นกันนะฮะในส่วนของแผ่นธาตุน้ำแข็งแผ่นธาตุน้ำก็คือมันก็จะเป็น skill ธาตุน้ำมาแหละนะครับ ไอ้ตรงนี้สามารถรับ buff ได้นะครับจากไคโอก้าด้วยแต่ปกตินะครับถ้าเกิดผมเลือกใส่เนี่ยผมก็จะเลือกใส่แผ่นธาตุน้ำแข็งนะครับแผ่นธาตุน้ำแข็งเนี่ยนะครับมันจะมี skill นี้นะครับเนี่ย Health ตัวนี้นะครับมันจะทำการสร้างลูกเห็บใส่เป้าหมายนะฮะทำให้ damage ของเป้าหมายลดลงด้วยแล้วก็ทำการเพิ่มแรงโจมตีนะครับ 50% ทั้งพลังป้องกันกายภาพและเวทก็ 50% โจมตีก็ 50% เหมือนกันตัวนี้ถือว่าแรงมากแล้วก็ skill อื่นๆเขาก็จะเป็น skill น้ำแข็ง มีเพรสซอง skill เดียวที่เป็น skill normal นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของแผ่นธาตุน้ำแข็งเนี่ยสามารถเล่นคู่กับเลจิไอซ์นะครับผมแล้วก็เซเลบีได้นี่ผมก็จะเล่นเป็นทีมแบบนี้เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นทีมที่2ที่ผมจัดนะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะฮะพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับพอเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับไอทีมเนี้ยสามารถที่จะใช้เล่นบอสโลกครับเล่นวุ่นวายได้ระดับหนึ่งเลยนะครับจนกระทั่งนะฮะจุดเปลี่ยนจุดที่3นะฮะก็คือเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับเราลงวุ่นวายใช่ไหมครับแล้วเราก็ได้ชิปไคโอก้ามาจนครบ200ชิ้นเราก็ไปทำการเรียกไคโอก้ามานะครับทีมเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับก็คือเราจะเอาไคโอก้าเนี่ยเข้ามาแทนที่เซราบีนะฮะแบบนี้ นี่มันจะกลายเป็น full team น้ำแข็ง เพราะว่าไคโอก้าเนี่ยเขาจะมี skill นี้นะครับ ไคโอก้าเนี่ยเขาจะมี skill นี้นะครับ skill Original C นะครับ skill นี้นะครับจะเรียกฝนตกนะครับแล้วก็ทำให้โปเกมอนธาตุน้ำแข็งนะครับโปเกมอนธาตุน้ำนะครับในทีมของเราเนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 100% แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน 50% ก็คือเป็น buff ธาตุนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้พลังนะครับ ส่งมาจากไคโอก้าให้กับอาร์เซอุสได้กับเลจิไอเลจิไอเนี่ยมีหน้าที่แท้งอย่างเดียวนะครับเป็นสายแท้งอย่างเดียวนะครับไคโอก้า buff อย่างเดียวส่วนตัว damage เนี่ยจะเป็นอาร์เซอุสนะฮะโหดมากๆนะครับก็ใช้ทีมนี้มาสักพักหนึ่งนะครับใช้มา ระดับหนึ่งเลยอะเล่นไปจนกลางเกมเลยนะครับผมแล้วก็พอเราเล่นทีมนี้ไปสักพักหนึ่งเราก็ทำการระหว่างทางนี้เราก็ทำการสุ่มนะครับกาชาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เทพใหม่นะครับพอมาได้เทพใหม่มาปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าหลังจากที่หลุดทีมนี้ไปเนี่ยเราจะไปฟอร์มทีมเป็นทีมอะไรดีนะครับซึ่งนะฮะถ้าพูดถึง timing เวลาเนี่ยหลังจากที่ผมจัดตัวประมาณเนี้ยทีมเนี้ยเล่นได้ประมาณกลางเกมกลางเกมในที่นี้นะครับผมจะพูดถึงเลเวล70แล้วกันพอเราเล่นเกินเลเวล70มาเนี่ยนะครับจุดเปลี่ยนของเราเนี่ย มันจะอยู่ที่ 3 เดือนถัดมา 3 เดือนหลังจากที่เราเล่นเกมนี้เนาะอาจจะกี่ 90 วันใครจะได้เลเวลเท่าไหร่ก็ตามแต่ประมาณ 3 เดือนนะฮะทุกคนเนี่ย จะไม่มีการสุ่มเทพกันแล้วแหละปกติก็จะสุ่มกันแค่ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ใช่ไหมฮะแล้วก็เก็บนะครับเก็บเพชรอย่างเดียวละเพื่อไปกดพาร์ทป้ายการต่อสู้นะครับกดพาร์ทป้ายการต่อสู้เพื่อที่จะเอาหนังสือการ์ดอนนะฮะเอามาทำการสะสมนะฮะให้ครบ500 ชิ้นเนาะ นี่ครับให้ครบ500 ชิ้นนะฮะพอครบเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเอาไปแลกโปเกมอนเทพที่อยู่ในกิจกรรมปาฏิหาริย์นะครับซึ่งนะฮะ ในช่วงระยะเวลาประมาณ 3 เดือนแรกเนี่ยนะครับมันก็จะมีคิวเลมยูโนวาโผล่มาผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนทีมนะครับเอาคิวเลมยูโนวาลงมาถามว่าเอาคิวเลมยูโนวามาแทนใครนะครับเอามาแทนอาร์ซิอุส อันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนจุดที่ 4 จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือทีมที่ 4 ที่ผมทำหลังเลเวล70 หรือใครทำก่อนได้ก็ทำครับแต่ว่าช่วง timing เวลาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราสมัคร ID เล่นเนี่ย RC ไอตัวคิวเลมยูโนวาเนี่ยมันไปแล้วหรือยังหรือมันกำลังมาแล้วเราสร้าง ID ปุ๊บแล้วพอมันไปปุ๊บเนี่ยเราก็นับเวลาเลยประมาณ 3 เดือนก็ตกๆแล้วเราเลเวล60 70 เราก็สามารถเก็บหนังสือครบ 500 เหมือนกันนะครับเราก็จะแลกยูโนวามาเล่นแบบนี้นะครับมันจะกลายเป็นยูโนวาเป็นตัว damage ใช่ไหมแล้วก็มีเลจิไอเป็นตัวแทงแล้วก็มีไคโอก้าเนี่ยเปิด buff ให้กับ ทั้งหมดในทีมนะครับผมเล่นทีมเนี้ยมายาวเลยแบบหนักมากๆเล่นมาแบบหู เล่นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ ทีมเนี้ยนะสามารถเล่นได้นะครับหรือนะครับเราจะสวิตช์เปลี่ยนเป็นทีมที่ 5 ก็ได้โดยการทำ Black White ไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าระยะในการทำ Black White เนี่ยอยู่ประมาณครึ่งปีนะครับสายฟรีอะไรครึ่งปีก็ทำได้แบบนี้ ก็ทีมนี้สามารถเล่นได้ยันเกมปิดเลยนะครับก็จะกลายเป็นทีมนี้อีกทีมนึงหรือนะฮะเราจะเล่นเป็นทีมผสมก็ได้นะครับพอเล่นไปสักประมาณ 6-7 เดือนนะฮะเราลงบอสโลกบ่อยๆเราก็จะได้ชิปใต้ดินมานะครับผมก็แนะนำให้เล่นเป็นทีมผสมก็ได้นะครับแบบนี้ อย่างนี้ก็เล่นได้นะครับอันนี้ก็เล่นได้ยาวๆเลยทีมนี้คือตีบอสนะครับตีวุ่นวายโคตรดีนะครับผมแบบนี้ก็เล่นได้นะครับหรือจะเป็นมิวทูเกราะก็ได้นะฮะแบบนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยได้หมดเลยนะครับแบบนี้ก็เล่นได้หนักๆนะครับ ก็ลองดูได้นะครับอันนี้จะเป็นทีมประมาณทีมที่ 6 ทีมที่ 7 จะเป็นทีมลักษณะแบบว่า late game แล้วนะครับหลังจากที่ 3 เดือนผ่านไปนะครับ ทุกๆอย่างมันก็จะถูกเปลี่ยนไป อันนี้คือทีมที่ผมแนะนำเป็นทีมที่เล่นได้ยาวๆ ตั้งแต่เลเวล1ที่ผมบอกไปนะฮะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนเราเล่นช่วงแรกเลยนะครับ ตอนเราเล่นช่วงแรกเลยเราก็จะเล่นเป็นพวกลิซาดอนถูกไหมฮะ เราอาจจะได้เป็นกราดอนมา ก็จะมีเซราบีอีกตัวหนึ่งหลักๆ ก็จะเป็นทีมประมาณนี้คือเล่นได้ยาวๆเหมือนกัน พอจุดเปลี่ยนของเรานะครับ เราก็ไปไล่จับเทพนะฮะ เราก็เอาเลจิไอมาเล่นอย่างนี้ นะครับ ตรงกลางเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นอาร์ซิอุสแบบนี้เนี่ยเล่นไปแบบนี้ พอเก็บชิปไคโอกาเสร็จปุ๊บ เราก็ไปเอาไคโอกานะครับมาแทนเซราบีแบบนี้ พอเราเล่นไป 3 เดือนนะครับ มีกิจกรรมคิโลโนว่าเราสะสมหนังสือกาดอนครบ 500 ชิ้น อันนี้พูดถึงสายฟรีนะ สายเติมเนี่ยได้ตั้งแต่เดือนแรกนะฮะ800 กว่าชิ้นนะฮะ สายฟรีเนี่ยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของทีมนี้ เราก็จะเปลี่ยนเป็นทีมนี้แบบนี้นะครับผม แล้วหลังจากทีมนี้ไปเรื่อยอิสระแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะไปสานต่อเป็นทีมอะไรนะครับ ทีมที่นะครับขั้นสุดเลยของยูโนวาก็จะเป็นแบ็คไวท์อย่างนี้ นี่จะเป็นทีมยอดนิยมนะฮะ หรือเราจะสวิตช์ไปเล่นทีมผสม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ทีมผสมก็จะเป็นใต้ดิน โฮโอแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นมิวทูเกราะ ก็ได้นะครับ นี่คือทีมที่ผมแนะนำนะฮะ ก็ไปลองปรับใช้กันดู อันนี้จะเป็นในส่วนของการจัดทีมเบื้องต้น โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ท่านชอบก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ